นายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะจะเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยให้สำเร็จภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะซึ่งในวันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎหมายเพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศจำนวน 8 ฉบับค่ะ ร่างพระราชบัญญัติและร่างพระราชกฤษฎีการวม 8 ฉบับที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการอาทิร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อจัดตั้งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ให้มีคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ร่างพระราชบัญญัติปรับปรุงอำนาจหน้าที่องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมและร่างพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่าการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปีควบคู่กับการเร่งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านต่างๆของประเทศและกระบวนการปฏิรูปประเทศโดยได้เร่งสนช.และสปช.ให้เห็นผลใน 3 เดือนต่อจากนี้โดยเฉพาะการออกกฎหมายสำคัญ
มา3กลุ่มด้วยกันมั้ง3กลุ่มนะถ้าที่จำได้เมื่อกี้ประมาณ9กฎหมาย ในเรื่องของการจัดตั้งองค์กร จัดตั้ง ปรับรูปแบบของกระทรวง ICT อันนี้เป็นต้องทำเป็นพรบนะกำลังเสนอเข้าไปในการเป็นทำพรบเข้าสนชนะ ในนั้นมันต้องมีการปรับโครงสร้างใหม่และต่อไปก็เป็นคณะทำงานซึ่งจะต้องขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้นได้เร็วๆผมคิดว่ากระทรวงนี้มันต้องทำให้ได้โดยเร็วภายในปีนี้เพราะมีผลเกี่ยวกับเรื่อง 3G 4G เรื่องคลื่นความถี่อะไรเยอะแยะไปหมด ก็ยืนยันว่าเราไม่ต้องการประโยชน์ให้ใครทั้งสิ้นประโยชน์กับประเทศชาตินะ กฎหมายที่มีความจำเป็น ผมคิดว่ามันต้องชัดเจนขึ้นในช่วง3เดือนต่อไปเพราะวันนี้เรามีรัฐบาลมา3เดือนแล้วนะ อีก3เดือนต่อไปผมสั่งการไปแล้วว่าเดี๋ยวต้องมาชี้แจงให้ทราบว่า3เดือนต่อไปเนี่ยมันจะออกอะไรมาชัดเจนขึ้นแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเสร็จสิ้นภายในปีหนึ่งให้ได้